ดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ยายวัลย์มีเขียดนะคะ มีเขียดแล้วก็มีปลาขาวน้อยนะคะ ปลาขาวยายวัลย์ก็จะเอามาปิ้งนะคะ มาปิ้งมาย่างค่ะ นี่เราล้างสะอาดเรียบร้อยซาวกับเกลือแล้วนะคะ ทั้งปลาทั้งเขียด เราก็จะมาปิ้งกับย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ทำเรียบร้อยพร้อมทานแล้วนะคะ ปลาใหม่ๆก็มีไข่ด้วยนะคะ เขียดก็มีไข่ด้วยเหมือนกันบางตัวแต่ไม่มีหมดทุกตัวนะคะ ย่างเรียบร้อยแล้วเราก็มีถั่วค่ะ มีถั่วมีพริกมีมะเขือเทศมีมะนาวนะคะ เราเตรียมไว้แล้วเพื่อจะตำถั่วนะคะ ตำถั่วกินกับย่างปลาปิ้งปลาปิ้งเขียดนี่ค่ะ เราก็จะตำเผ็ดๆหน่อยนะคะ ถั่วก็สดๆ ปิดออกมาจากต้นสดๆเลยนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่อาหารของเราวันนี้นะคะ ตำถั่วเผ็ดๆใส่มะเขือเทศ ใส่มะนาวนะคะ ก็ปิ้งเขียด นี่บางตัวก็ไข่มีไข่นะคะ บางตัวก็ไม่มีนะคะ ปิ้งปลาก็เหมือนกันค่ะ ปลาที่เขาไปติดมองมานี่แหละค่ะ มาปิ้งกิน ทั้งปิ้งทั้งย่างนี่นะคะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคน กินของอีสานบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ กินตามมีมีตามกินนี่แหละค่ะ กินตามที่มีค่ะ แซ่บๆค่ะ กินกับข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ กินกับข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ อร่อยอร่อยเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ เมนูมื้อนี้ง่ายๆ ง่ายๆแต่ได้ประโยชน์นะคะ ตำถั่ว ปิ้งปลา ปิ้งเขียดนะคะ ทุกคนขอบพระคุณมากค่ะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ